กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady K Slot กันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้เรากลับมาเกม Candy Bonanza นะคะ มาด้วยทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าสำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นนะคะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้นะจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K Slot กันด้วยนะคะทุกคน อ่ะมาโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดูซิว่าวันนี้เราจะได้กันสักเท่าไหร่นะคะ มาด้วยทุนสวยๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้ อ่าโอเคปะ มาแล้ว สิบสอง โอเค ยี่สิบห้า นะจ๊ะ ไปเรื่อยๆนะทุกคน อ่า โอ้โห เฮ้ย ยังไง เหลือ เจ็ดสิบ แล้ว เฮ้ย อ่า จะได้ไปต่อหรือเปล่า อื้อหือ จังหวะนี้ยังไงจะได้ไปต่อไหม เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้โห ค่อยยังชั่ว เออ สวย ไปต่อเนื่องไปจ้า มาเลย มาเลยยาวๆ ขอรัวๆ เออ สวย โอ้โห ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ กลับมาแล้วทุกคน เกือบจะไม่รอดเมื่อกี้ อ่า โอเค ไปเรื่อยๆ มาวายมาจังหวะนี้ อื้อหือ ตัดไปอีกสี่บาท อ่า ยังไงต่อจ๊ะ ยังไงต่อ มาให้ลุ้น โอ้โห เงียบเหงาเหลือเกิน เฮ้ย ถามจริง ขอแบบจะจะสักทีได้เปล่า โอ้โห เงียบเหงามาก ยังไงแม่วันนี้ เออ อาจจะมาช่วงท้ายๆก็ได้ใครจะไปรู้ อืม วายมาจังหวะนี้ เออ โอเค คูณสามไป ไปต่อ ไปต่อ ร้อยแปดสิบสามแล้ว ไปต่อจ้า ไปต่อจ้า จังหวะนี้ ไปยาวๆ ยาวไป ยาวไป อ้าว มา free spin มาทุกคน เออ สวย โอ้โห เขายังชั่ว ต้องแบบนี้สิแม่ เออ วายมา สวย ยี่สิบสี่ บาท โอเค ลงมาต่อ โอ้โห มา แปดรอบ เออ มา โอ้โห มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่าเดิมละ จบมาจะได้เพิ่มไหม เฮ้ย เอ้ย ถามจริง อื้อหือ หนึ่งร้อยแปด บาท สวย โอเค ไปต่ออีก หกสิบ บาท ยังไงต่อ อื้อหือ โอเค ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ ไปต่อจ้า อีกสองรอบ เออ สวย โอเค เก้าสิบหกบาท อ่า หนึ่งร้อย สวย ไปต่อ ได้มาอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ อีกสองรอบสุดท้ายยังไง ยังไง ยังไง สองรอบสุดท้าย โอเค มาละ สิบเก้า บาท อีกรอบหนึ่ง อ่า เรียบร้อย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทจ้า สวย โอเค เดี๋ยวปรับไปเลยทุกคน บาท สี่สิบ บาทจ้า ปรับไปเลย สี่สิบ ไปต่อ โอ้โห สวยมา วายมา อื้อหือ ไม่ได้ โอ้โห เสียดายมาก อ้าว ไม่เป็นไร แต่ free spin มาจ้า เออ โอ้โห ก็คิดเสียดายวาย แต่ก็ได้ free spin มานะจ้า ได้อยู่ปะ โอเค เรื่อยๆนะทุกคน ยังไง อีกห้ารอบสุดท้าย เฮ้ย เออ เออ ไปต่ออีก หกสิบ บาท อีกสี่รอบสุดท้าย อือหือ ยังไง อ่า มา ไป แปดสิบ บาท ไปต่อ เออ สวย ห้าร้อย ทุกคน วายมา อือหือ ดูดิ เสียดาย เออ โอเค อ่า ได้อันนี้ไม่เป็นไร สองร้อยแปดสิบแปด รอบสุดท้าย โอ้โห โอเค จบมาสวยๆ ได้มา เก้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะ เลิศมากแม่ โอเค ทุกคน เดี๋ยวปรับเบ็ดเลยจ้า ไป สองร้อย นะคะ ไปต่อกันเลย อ่ะ มา ร้อยยี่สิบ ไปต่อ อ่า สี่ร้อยแปดสิบ วาย มา ยังไงต่อ โอ้โห สวย พันห้า เอ้ย พันห้า หน่อหน่อ ไปต่อ ไปต่อ อืม สวย จังหวะนี้ โอ้โห มาอีก สี่ร้อยยี่สิบ เออ ลงมาต่ออีกยาวไป ยาวไป ยาวไป อ่า สวย วายมา โอ้โห เรียบร้อยจ้า คูณสี่ไปดีขึ้น ห้าพัน แล้วทุกคน อือหือ ปรับไปเลย สี่ร้อย จ้า ไปต่อ เอาให้สุด เอาให้สุดไป โอ้โห เอ้ย มา เออ เฮ้ย คูณสองไปดิ สามพันหก ทุกคน วายลงมาต่อ สวย เก้าพันแปดร้อย แล้ว อีก สองร้อย อื้อหือ โอเค ปรับเลย แปดร้อย นะคะ ไปต่อเลยจ้า ยังไง อื้อหือ พันสอง มาแล้ว มาแล้ว เออ ให้มันได้อย่างนี้สิแม่ มาปังไม่ไหว อือหือ เออ ใจมันได้ว่ะ ไป สวย โอเค มาอีก ห้าพันสอง โอ้โห free spin ลงมาต่อ เอ้ย มันต้องอย่างนี้ มา ยังไง ยังไง จังหวะนี้ เอ้ย สวยวายมา โอ้โห เลิศ ห้าพันเจ็ดร้อย เบาๆทุกคน สองหมื่นแล้วจ้า อื้อหือ ไปต่อ มา มาอีกแปดรอบยังไง เฮ้ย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 สี่รอบสุดท้ายเฮ้ยท้ายมาเปล่า โอ้โห มาสามพันสอง เออลงมาต่ออีกคูณห้าไปดิ วิชมพูมาต่ออีกคูณหกไปดิเก้าพันหกวายมา เออสวยโอ้โหคูณเจ็ดแล้วทุกคน อือหือเลิศมากแม่ได้มาหมื่นหกนะคะอีกสองรอบสุดท้ายมา สุดท้ายละยังไง เฮ้ยโอ้โหสวย จังหวะเฮ้ยคูณเก้าโอ้โหสองหมื่นแปด อือหือ สี่หมื่นแปดทุกคนขึ้นมาแปดหมื่น เฮ้ย อีกรอบนึงสุดท้าย โอ้โหมาต่ออีกสามพันสองเอ้ยวายมาต่อโอ้โหอีกหมื่นสาม เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแสนแล้วอ่ะ โอ้โห ปังมากแม่คูณสิบสองไปดิเอา โอ้โห เรียบร้อยได้ไปอีกสองหมื่นสี่ขึ้นเป็นแสนนะคะทุกคน อุ้ย โอ้โหได้มาเก้าหมื่นหกรอบนี้ ปังมากแม่ปังไม่ไหวเฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหจากไม่กี่พันเมื่อกี้ได้มาแสนสองนะคะแสนสองพันนะทุกคน โอ้โหคูณสิบสามไปจุกจุกวันนี้ สุดยอดมากแม่ปังไม่ไหวจริงๆ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เลยแล้วกันนะคะ ขึ้นมาแบบงงมากแม่โอ้โห อ่ะโอเคสำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นนะคะลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้ละจ้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K Slot กันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืม ติดตามกลุ่มใน Facebook กันนะคะลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างนี้เลยจ้าเรามีกิจกรรมดีๆมาแจกกันเพียบเลย อ่ะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย